อุปาทานขันธ์เนี่ยเขาเรียกขันธ์ห้า ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งทิฏฐิคืออุปาทานหรือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งตัณหามานะทิฏฐิมีอยู่5ขันธ์ ถ้า กระแสชีวิตของท่านผู้ใดถอดตัณหาอุปาทานหรือถอดตัณหาอุปาทานถอดตัณหามานะทิฏฐิหมดแล้วเขาเรียกว่าเป็นขันธ์ธรรมดาไม่เรียกอุปาทานขันธ์เช่นขันธ์ของพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านถอดตัณหามานะทิฏฐิออกแล้วเวลาเราสวดมนต์ทำวัดกันก็บอกรูปูปาทานขันโทขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเคยสวดไหมเวทนูปาทานขันโทขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาอะไรก็สวดกันไป อันนั้นพูดถึงอุปาทานขันธ์เป็นขันธ์ของบรรดาปุถุชนและเสกขบุคคลทั้งหลายที่ยังถอดตัณหาไม่หมดถอดอุปาทานคือความยึดมั่นไม่หมด แต่ถ้าเป็นพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทานถอดออกหมดแล้วไม่มีอุปาทานขันธ์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นขันธ์ที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจด อย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นวิสุทธิขันธ์ขันธ์ที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจดอันนั้นไม่เรียกอุปาทานขันธ์ก็จะยัง สรุปแล้วว่ากระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายเป็นอุปาทานขันธ์หรือเป็นวิสุทธิขันธ์ เป็นอุปาทานขันธ์ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งความยึดมั่นยังมีความยึดมั่นรูปเป็นเราเราเป็นรูปรูปอยู่ในเราเราอยู่ในรูปอยู่ไหม ยังยึดมั่นเวทนาเป็นเราเราเป็นเวทนาเวทนาอยู่ในเราเราอยู่ในเวทนาอยู่ไหม ยังยึดมั่นสัญญาเป็นเราเราเป็นสัญญาสัญญาอยู่ในเราเราก็อยู่ในสัญญายังยึดมั่นสังขารว่าเป็นเราเราเป็นสังขารสังขารอยู่ในเราเราอยู่ในสังขารยังยึดมั่นวิญญาณคือจิตว่าเป็นเราเราเป็นอยู่ในจิตจิตอยู่ในเราเราอยู่ในจิตเป็นต้นใช่ไหม สรุปแล้วก็คือขันธ์ของพวกเราเป็นอุปาทานขันธ์เพราะยังมีความมีตัณหามีอุปาทานมีอวิชชาเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นอยู่ นี่ชัดแล้วนะฉะนั้นอุปาทานขันธ์วัตถุประสงค์ของการเจริญสติปัฏฐาน ที่บอกว่าธรรมะศัพท์เนี่ยอีกความหมายหนึ่งเนี่ย มันหมายถึงอะไรหมายถึงอุปาทานขันธ์ที่เหลือ จากการได้กล่าวนุปัสสนาสามมาแล้วกายานุปัสสนา นั้นเป็นการเพื่อถ่ายถอนอุปาทานขันธ์คือรูป เวทนานุปัสสนาต้องการถ่ายถอนอุปาทานขันธ์คือเวทนาใช่ไหมอุปาทานขันธ์ที่ไปยึดมั่นเวทนา จิตตานุปัสสนาต้องการถ่ายถอนอุปาทานขันธ์ที่ไปยึดมั่นถือมั่นในจิตเหลือกี่ขันธ์ เอาไปสามเหลือกี่ขันธ์เหลือสองขันธ์คือสัญญาขันธ์กับสังขารขันธ์ใช่ไหมฉะนั้นธรรมานุปัสสนาต้องการจะถ่ายถอนสัญญาขันธ์กับสังขารขันธ์ที่เหลือเนี่ยคำว่าธรรมะในที่นี้ ธรรมาหรือธรรมะศัพท์นี้ก็หมายถึงอย่างนี้แหละนี่อีกนัยยะหนึ่ง ฉะนั้นเราถ่ายถอนอุปาทานขันธ์ไปได้สามขันธ์แล้ว ถ่ายถอนโดยการฟังนะ แล้วก็โดยการใคร่ครวญโดยการปฏิบัติพอสมควรเนี่ยถ่ายถอนทั้งอุปาทานขันธ์ความยึดมั่นถือมั่นในรูปความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความยึดมั่นถือมั่นในจิต ใช่ไหมในวิญญาณโอเคไหมรู้สึกเบาไปสามขันธ์แล้วใช่ไหมยังยึดอยู่อีกสองขันธ์คือสัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้กับสังขารขันธ์ไอ้ตัวปรุงแต่ง ที่ปรุงแต่งทำให้วุ่นวายสับสนกันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยปรุงแต่งบ่อยไหมวันนึง ได้มาปรุงแต่งที่เป็นกุศลหรืออกุศล บอกมาซะดีๆห้ามปิด โดยมากปรุงแต่งที่เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นกุศลหรืออกุศลปรุงแต่งแล้วเครียดหรือไม่เครียดต้องไปพบหมอต้องไปหาหมอ คลายเครียด โหเรียนนี่เสียหายนะบางคนบอกโอ้โหบอกว่าเรียนสติปัฏฐานแล้วเครียดเนี่ยอย่างนี้แปลว่าต้องเสียหายนะใครเรียนสติปัฏฐานสี่แล้วเครียดยกมือขึ้นดิ